น้องใหม่ในราคา ห้า ใบแดงมีทอน ขอต้อนรับ Wings ดับเบิลยู ซี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ รองเท้าฟุตบอลร้อยปุ่ม มาพร้อมดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ Upper หนังสังเคราะห์ มาพร้อมเทคโนโลยี Synthetic Leather เพิ่มผิวสัมผัส control บอลได้ดี ทนทานและกระชับ ดีไซน์โดดเด่นด้วยลายกราฟิกโฮโลแกรม มีทั้งโลโก้แบรนด์และชื่อแบรนด์ ด้านในบุโฟมพร้อมหุ้มผ้า safe เอ็นร้อยหวาย ใส่แล้วนุ่มเท้า sock ด้านในเทคโนโลยี honeycomb นุ่มและเด้ง ลดอาการบาดเจ็บ save ฝ่าเท้าได้เป็นอย่างดี ชุดพื้นยางคุณภาพสูง ยืดหยุ่นและทนทาน ปุ่มเป็นปุ่ม turf หรือตัวร้อยปุ่ม เหมาะสำหรับเล่นหญ้าเทียม และสนามหญ้าพื้นแข็ง จัดโปรเปิดตัวจากปกติ หกร้อยห้าสิบ เหลือเพียงคู่ละ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ต้อนรับเดือนแห่งความรัก ราคาดีๆแบบนี้เจอได้ที่ Mini Mall All Outlet ที่เดียวเท่านั้น